สวัสดีครับผมหลังจากที่ฝนตกนะครับตกมั่งหยุดมั่งไม่รู้อะไรนะครับก็ ตอนนี้ผมกำลังจะพารถออกไปซื้อกับข้าวนะครับแต่ผลปรากฏว่า หลังจากที่จอดเอาไว้ฝุ่นเกาะไว้ตั้งนานหลายวันนะครับแล้วก็ อยู่ดีๆเนี่ยเมื่อวันก่อนเนี่ยผมพารถออกไปแล้วมันโดนเม็ดฝนนะครับผู้ชมแล้วก็ มันก็เลยทำให้เกิดคราบหนักมาก นะครับเป็นคราบหนักมาก ซึ่งวันนี้ผมมีเวลาไม่มากนะครับก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปล้างรถ นะครับนี่ตอนนี้ก็บ่าย 3กับ4 โมงแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปแนะนำร้าน ล้างรถคาแคร์นั่นเองนะครับ ที่ใช้เวลาไม่นานนะครับส่วนร้านจะเป็นร้านอะไรนะครับไปเจอกันพร้อมๆกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านคาแคร์นะครับซึ่งที่ผมเลือกใช้วันนี้ก็คือ S-Wash นั่นเองนะครับผม นี่เลยนะครับ S-Wash นะครับ เมื่อเราทำการรับรถแล้วเนี่ยเราจะมีการ pre-wash ก่อนนะครับ pre-wash นี่คือเป็นการเตรียมก่อนการเข้าอุโมงค์นะครับก็จะมีการทำความสะอาดซุ้มล้อนะครับทำความสะอาดสปอยเลอร์ทำความสะอาด รวมถึงตัวสีรถนะครับโดยการใช้ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับก็เมื่อฉีดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเข้าเครื่องอุโมงค์นะครับก็จะลงโปรแกรมตามที่เราวางเอาไว้อย่างเช่นของผมวันนี้เนี่ยผมลงโปรแกรมเอาไว้แค่ล้างสีอย่างเดียวนะครับ120 บาทเพราะว่า ภรรยาผมให้มาแค่นี้ น่าสงสาร นะครับ เสร็จจากเครื่อง อัตโนมัติแล้วเนี่ย รถของเราเนี่ยไปทำการเช็ดนะครับเช็ด ละอองน้ำนะครับให้แห้งสนิทนะครับหลังจากนั้นก็จะทำการส่งมอบรถนะครับและเรามาดูผลที่ได้ในวันนี้ นะครับ นี่นะครับ พาไปดูรอบคันเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้าง นะครับนี่คือโปรแกรมล้างสีอย่างเดียวนะครับ120 บาทนะครับก็สังเกตเห็นไหมว่า ก่อนที่จะเอารถเข้ามาเนี่ย รูปร่างของรถผมมันจะเป็นยังไงความสะอาดจะเป็นยังไงนะครับนี่ลงแว็กล้อให้ด้วยนะครับ นี่ ถือว่าเอี่ยมอ่องอรไทยกันเลยทีเดียวเชียว นะครับ และส่วนท่านใดที่สนใจนะครับที่จะมาใช้บริการของ S-Wash นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับท่านมาจากวงเวียนหอนาฬิกานะครับ ตรงมาทางจะออกฟอร์ดนะครับจะอยู่ซ้ายมือจะมีป้ายสีดำๆนะครับ S-Wash นะฮะ แล้วก็หน้าร้านนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับมีหลากหลายโปรแกรมให้กับท่านให้มาเลือกใช้บริการนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นล้างสีอย่างเดียวหรือล้างสีลงแว็กหรือแม้กระทั่งดูดฝุ่นหรืออะไรสัพเพเหระนะครับมีหลายโปรแกรมด้วยกันนะครับลองมาเลือกชมมาเลือกใช้กันดูนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวซื้อกับข้าวให้ภรรยาก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนด่าตายโอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ